ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแบบมหาศาลมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยต้านมะเร็ง
ค่ะ
ไวรัส
โอ้โห
ภูมิแพ้นะครับ แล้วก็โรคอ้วนและก็ที่สำคัญอันนี้สาวๆต้องชอบมากนะครับนั่นคือเขาเป็นผลไม้ช่วยชะลอความแก่
คือ โอ้โห อย่างนี้โอ้คงจะต้องทานแทนอาหารแทนข้าวดีไหมคะ วันละ5 มื้อดีไหมคะ
โอ้โหเยอะไปเยอะไปเยอะไปนะครับแต่ว่าในความเข้าใจของเราครับมังคุดเนี่ยนะครับ
เยอะเกินไปเยอะไปนะคะ
เราก็จะทานเฉพาะตัวเมล็ดเขา
ค่ะ
ไอ้เนื้อขาวๆที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าณปัจจุบันครับเขามีเรื่องเล่ามาบอกใหม่ครับ
อืม
ว่าเปลือกมังคุดก็สามารถมารับประทานได้
โอ้โห
นำมาปั่นครับทำเป็นน้ำผลไม้เขาบอกรสชาติอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับแถมยังมีสารอาหารมากกว่า100
โอ้โห
ชนิด โดยเฉพาะสีม่วงแดงของเปลือกมังคุดครับจะประกอบไปด้วยสารชนิดหนึ่งชื่อว่าซานโทนครับช่วยทำให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะดีขึ้น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่เมืองไทยฮอตนะ
ค่ะ
ต่างชาติฮอตญี่ปุ่นครับกำลังชื่นชอบผลไม้ชนิดนี้มากสั่งออเดอร์มาทั้งแบบสดๆเลยนะ
จริงเหรอคะ
หรือว่าจะเอาแบบแปรรูปด้วยก็ได้
โอ้โห
น้ำผลไม้เนี่ยโดยเฉพาะน้ำมังคุดนี่ขายดีมาก
โอ้โห แต่ว่าบางทีนะคะ ในบ้านเราเองเนี่ยมักจะมองข้ามนะคะ ว่าไหมคะ
ถูกครับ
มักจะมองข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมคะมังคุดเองเนี่ยซึ่งนับว่าเป็นผลไม้ไทยของบ้านเราเองเนี่ยควรที่จะช่วยกันสนับสนุนนะคะ แล้วก็อุดหนุนผลไม้ไทยของเรา เพราะว่าผลไม้ไทยใกล้ๆตัวนี่แหละค่ะที่มีประโยชน์ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะก็พยายามที่จะ
ใช่ครับผม
ทานมังคุดกันให้เยอะขึ้นก็ดี
ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกนี่นะครับ ตกไม่ต้องเป็นโลนะ4-5 ลูกอ่ะ
โอ้โห แพงไหมคะ
ประมาณแบบ 5 เหรียญนี้เลยนะ
อือหือ
100 กว่าบาทนะ
แต่บ้านเรากิโลละเท่าไหร่เองคะ
12 บาทก็ซื้อได้แล้ว
โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ ใครยังไม่มีมังคุดติดบ้านก็ลองหาซื้อมังคุดทานกันดูนะคะ